มาแล้วครับ รถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับต้นทางจากสถานีกรุงเทพปลายทางสุไหงโกลกนะครับ โอ้วันนี้ ล่าช้าไปเยอะเลยนะครับแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับกว่าจะเข้ามา เรามาลุ้นกันว่าได้ คิว เอส วาย หมายเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากหนึ่งเจ็ดหนึ่งคันนี้แอดมินก็เดินทางกลับแล้วนะฮะ แน่เห็นไฟมาแต่ไกลเลยนะครับ ไกลมากอ่ะ ไกลขนาดไหนนะครับ แอดมินซูมให้ดูเลยนะฮะ นี่ครับไกลมากนะฮะ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับ คิว เอส วาย ครับ คิว เอส วาย ครับผม มาแล้วครับ แน่ได้น้อง คิว เอส วาย นะครับผม ไกลเลยนะฮะไกลขนาดไหนแอดมินซูมให้ดูได้เลยนะครับ มาแล้วครับ คิว เอส วาย ห้าสอง ห้าสองอะไรเอ่ยห้าสองอะไรเอ่ยลุ้นกันนะฮะ ห้าสอง ห้าสองหนึ่งสามครับ ว้าว ว้าว สุดยอดครับ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสามครับ แน่วันนี้น้องคิวซี่มาเลยนะครับนะบชสสี่แปดสี่นะครับ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสามครับ แน่ รถนอนปรับอากาศชั้นที่สองฉบับพัดลมนะครับ โบนโท ไม่ทราบหมายเลขนะฮะ โอ้โหแอดมินรอนึกว่าจะไม่มาซะแล้วนะครับ เรียบร้อยครับพอตะขอพ่วง เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะมีนาฮินะครับ ฮิตาชิสี่ห้าสองหนึ่งทำขบวนนะฮะ แน่วันนี้ได้นาฮิเลยนะครับนะ ส่วน คิว เอส วาย ก็ไปจอดนอนพักนะครับนะ แน่วันนี้ได้ คิว เอส วาย เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้พ้นระยะไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการนำฮิตาชิคันนี้นะครับนะ อ๋อไม่ใช่รอให้พ้นเอ่อ ประแจไปก่อนนะครับ รอให้น้องคิวซี่คันนี้นะครับพ้นประแจไปก่อนแล้วก็เดี๋ยว ทำการเอาฮิตาชินะครับหมายเลขสี่ห้าสองหนึ่งคันนี้นะครับ มาต่อพ่วงกันนะฮะ แน่คุณปู่ก็มานะครับ คิว เอส วาย ก็อยู่ตรงนู้นแล้วนะฮะ กล้องไม่ชัดอีก อ่ะ คิว เอส วาย อยู่นู้นแล้วนะครับผม อ่ะกล้องไม่ชัด อ่ะโอเค คุณปู่ครับ จี อี เค สี่ศูนย์สองสองครับ คุณปู่ค่อยๆคลานไปนะฮะค่อยๆเคลื่อนไปนะครับผม มาดูน้องคิวซี่กันหน่อยนะครับ จอดตรงนี้นะฮะ อ่าดี <coughs> จี อี เค ครับสี่ศูนย์สองสองครับ ว้าว ว้าว คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสามครับ ว้าว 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 จี อี เค ครับสี่ศูนย์สองสองครับ และน้องคิวซี่นะครับ แน่คุณปู่ไปอย่างแรงเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูน้องคิวซี่กันต่อครับไป